สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 31 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันสุดท้ายของปี 64 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อีกไม่กี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้ว วันนี้ พ่อใหญ่มหาก็ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านโชคดี ปลอดภัย ร่ำรวย มั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ วันนี้ ส่งท้ายปีเก่า เรามาส่องพระสมเด็จ มาจับพระสมเด็จ มาเรียนรู้ศึกษา พระสมเด็จตามตำรา เราเป็น สายกลุ่มอนุรักษ์ ศึกษาเรียนรู้ ตามประวัติศาสตร์ ตามคำจารึก ที่มีไว้ ในตำรา เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆัง ท่านได้สร้างพระสมเด็จไว้ หลายรุ่นหลายแบบหลายเนื้อหาวรรณะ ถ้าเพื่อนๆ FC ที่คอยติดตาม รายการ ช่องส่องพระบ้านของพ่อใหญ่มหาแล้ว ก็จะเห็นว่าได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ผ่านการคัดกรอง ของพ่อใหญ่มหาเอง ทุกองค์ที่นำมาลง เป็นองค์ที่ผ่านการคัดกรองดีแล้ว เป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้ ตาม ตำรา สร้างในสมัยที่เจ้าพระคุณ สมเด็จพุทธาจารย์ท่านยังมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้น อายุพระสมเด็จที่พ่อใหญ่มหานำมาลงทุกองค์ก็ 150 ปี 160 ปี 170 ปีโดยประมาณ อยู่ที่ว่าแต่ละรุ่น เจ้าพระคุณท่านสร้างในช่วงไหนนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้นะครับองค์ที่กำลังนำเสนอนี้ เรียกว่า องค์พระปฐม องค์ราชาฤกษ์ องค์พระปฐมองค์ราชาฤกษ์นี้หมายถึงว่า ทุกรุ่นนะครับเพื่อนๆทุกรุ่น ทุกช่วง ทุกโอกาสที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านจะสร้างพระ ท่านจะสร้าง องค์ พระปฐมองค์ราชาฤกษ์ขึ้นมาก่อน หรือองค์นี้เราก็จะเรียกว่าองค์ ชิ้นฟัก เพราะเป็นองค์ที่ ใหญ่และก็หนา ปกติ องค์ที่ใหญ่ องค์ที่หนากว่าปกติ เขาเรียกว่าองค์พระปฐมองค์ราชาฤกษ์นะครับ เพราะในบล็อกพิมพ์ในช่วงนั้นๆท่านจะสร้าง 84,000 องค์ ตาม 84,000 พระธรรมขันธ์ เพื่อสืบทอดพระศาสนา ตามเจตนารมณ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จท่านนะครับ ดังนั้น พ่อใหญ่มหามีแค่องค์เดียวนะครับที่เป็นองค์พระปฐมองค์ราชาฤกษ์ ที่ใหญ่หรือหนา ผิดปกติ ซึ่งเรามักจะเรียกว่าองค์ชิ้นฟัก นะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูด้านหน้าก่อนนะครับ องค์ชิ้นฟักองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่สร้างด้วยเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เราจะหาองค์ชิ้นฟักองค์ที่เป็นพระปฐมองค์ราชาฤกษ์นี้ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ น้อยนักที่เราจะเจอ นะครับ ถ้าเจอก็ต้องเป็นแบบองค์แท้นะครับ องค์แท้ ดูยังไงเราต้องดูให้เป็น เพื่อนๆต้องมีองค์ความรู้นะครับองค์นี้เป็นพระประธานนะครับ เป็นพระประธาน เราจะเห็นเส้นนะครับเส้นวาสนา เส้นวาสนาเนี่ยบางท่านก็จะเรียกว่าเส้นนิสีธนะนะครับหรือเส้นผ้าทิพย์ ก็อยู่ที่เราจะเรียกนะครับเนี่ยเราจะเห็นนะครับ องค์พระประธาน นะครับ เราก็จะเห็นชายจีวร ชายจีวรนี้เลือนลางนะครับแต่ก็มีให้เห็นนะครับ เราก็จะเห็นฐาน หมอนรองสิงห์นี้คมชัดนะครับ แล้วก็ฐานสิงห์นี้ เหมือนเรือสำเภาเลยนะครับ ตกท้องช้างพองามนะครับ เนื้อนี่ก็สโลปลงมาเป็นคลื่นเลยนะครับ เราก็จะเห็น ฐานหมอนรองสิงนี้คมชัดนะครับ เราจะเห็นลักษณะเป็นแป้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นแป้ง เขาเรียกว่าแป้งผงโรยพิมพ์นะครับ เราจะเห็นซุ้มระฆังเนื้อด้านในนะครับ ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่เรามองทุกข้างนะครับ มองทุกข้างเนี่ยจะไม่เรียบตึงแล้วก็จะไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราดู ซุ้มระฆัง แต่ละมุมจะไม่เสมอกันไม่เรียบตึงนะครับ จะม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วเราก็จะเห็นลักษณะ แป้งผงโรยพิมพ์ อยู่เต็ม บริเวณผิวพระ พระองค์นี้เป็นองค์แรกนะครับเพื่อนๆ บล็อกพิมพ์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ ที่นำมวลสาร อันแรกลงบล็อก ดังนั้นเมื่อมวลสารชุดแรกลงบล็อกเนี่ย เราจะเห็นเนื้อพระค่อนข้างจะ สวยงามนะครับเราไม่เห็น ร่องรอยแตกของบล็อกพิมพ์ หรือเนื้อองค์พระนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นบล็อกพิมพ์แรกเป็นเนื้อก้อนแรกมวลสารก้อนแรก ที่ลงสู่บล็อกพิมพ์นี้ องค์นี้เขาจึงเรียกว่าองค์ พระปฐมองค์ราชาฤกษ์นะครับเป็นองค์แรกซึ่ง เจ้าพระคุณท่านเปิดเนตรแล้วนะครับ หรือบางช่วงบางโอกาสบางบล็อกพิมพ์ เจ้าพระคุณท่านอาจจะไม่ได้มากดแม่พิมพ์กดบล็อกพิมพ์ด้วยตนเอง แต่ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับญาติโยมแถววัดมาช่วยกด แต่บล็อกพิมพ์นั้นเจ้าพระคุณท่านเปิดเนตรเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ เราดูเกตนะครับเกตนี้ทะลุซุ้มนะครับ เพื่อนๆยุคปลายนี้ ยุคปลาย ของยุคปลายนะครับยุคปลายของยุคปลายนี้เกตนี้จะเป็นการแทงนะครับ แทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นลักษณะซุ้มระฆังนี้ ร่องรอย ลักษณะหวายผาซีกเลือนลางนะครับ เราจะเห็น องค์นี้มีหูข้างเดียวนะครับ หูนี้ก็จะมนหดเข้ามาหาลำคอ หรือบางช่วงโอกาสนะครับ กดไปนานๆเข้าเนี่ยหูนี้ก็จะ จด บ่าหรือจะเอียงไปทางด้าน นอกคือด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะครับก็มี นะครับอยู่ที่ว่าการกดบล็อกพิมพ์นั้นๆนะครับเมื่อกดนานเข้านานเข้า บล็อกพิมพ์ก็อาจจะสึกหรอไปบ้างเนื้ออาจจะเกินอาจจะแหว่ง ก็อยู่ที่การกดบล็อกพิมพ์ของผู้กดในช่วงนั้นๆนะครับ ลักษณะหน้านี้ก็เป็น ข้าวหลามตัดเลยนะครับนี่ ลักษณะ คล้ายเมล็ดพริกไทยนะครับ เราดูซอกแขนนะครับเนี่ยเพื่อนๆซอกแขนนี้ม้วน ยุบ หดเข้าไปด้านในนะครับ เนื้อ พระโดยกายภาพเรามองเหมือนก้านมะลิแห้งนะครับเพื่อนๆนี่ เหมือนก้านมะลิแห้งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เราพิจารณา จะอันแยบคายนะครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เรามาส่องพระสมเด็จกันนะครับ ทำใจให้สบาย ทำใจให้สุขุมคัมภีรภาพ พิจารณาเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด ของ เนื้อหาพระสมเด็จที่เราเจอคือองค์นี้นะครับ เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นี้บางท่านก็เรียกว่าเส้นวาสนาก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ เส้นวาสนาเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจก ก็อยู่ที่เราจะเรียกนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาก็ คุ้นเคย นิยมเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ดูแล้วองค์นี้เนื้อ นุ่ม หนึกฉ่ำเย็นมือเวลาสัมผัสนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับองค์นี้ ด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังเป็นยังไงด้านหน้าก็บ่งบอกถึงความงามเป็นเช่นนั้นนะครับ ความงามด้านหน้าด้านหลังไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับองค์นี้ ลักษณะสีวรรณะท่านเหมือนก้านมะลิแห้งนะครับเพื่อนๆสีเหมือนดินนะครับ หลายท่านนิยมเก็บสะสมพระสมเด็จเนื้อหาวรรณะที่ออกลักษณะอย่างนี้นะครับ พ่อใหญ่มหาเองเหมือนกันนะครับ นิยมเก็บพระสมเด็จที่มีเนื้อหาลักษณะอย่างนี้นะครับดูมันเป็นธรรมชาติ มันเหมือนเปลือกหอยธรรมชาตินะครับ เราดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราชมด้านหลังก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี้เหมือนเปลือกหอยที่อยู่ตามริมชายหาดนะครับ ถูกลมถูกน้ำถูกอากาศนานๆเข้า เนื้อหาวันณะเขาก็จะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ เราดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ไม่เป็นสันนะครับ ไม่คมเป็นสันนะครับมนนะครับมนทื่อเลยนะครับเนี่ย มนทื่อเลยนะครับ ยุบแยกแตก แล้วก็เห็นเป็น ลักษณะผิวดวงจันทร์นะครับเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้อยู่ตรงนี้นะครับ มีหลุมเล็กหลุมใหญ่ หลุมรอยหนอนด้นนะครับ แล้วเราจะเห็นลักษณะการยุบแยกแตกของเขานี้เป็นธรรมชาตินะครับ เราจะเห็นร่องรอยรอยปูไต่นะครับเนี่ย รอยปูไต่นี้ไม่ลึกจนน่าเกลียด ไม่เบาบางเลือนลางจนน่าสงสัย ทุกอย่างมันลงตัวนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ไม่มีหรอกครับที่จะปลอมหรือเลียนแบบ เพราะถ้าปลอมหรือเลียนแบบเนี่ยเขาจะทำได้แนบเนียน เขาจะทำได้ดีกว่านี้ การทำได้แนบเนียนการทำได้ดีมันจะบ่งบอกถึงความกระด้าง ของการทำถูกต้องไหมครับเพราะเขาเจาะจงเขาจงใจที่จะทำให้เกิดขึ้น แต่องค์นี้เป็นลักษณะ ที่เกิดขึ้นตาม ธรรมชาติ150 ปี เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับเมื่อเราดูด้านหลังอย่างนี้แล้วเรามาดูด้านข้างว่าทำไม จึงได้ชื่อว่าเป็นองค์พระปฐมองค์ราชาฤกษ์นะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ องค์นี้ ใหญ่นะครับหนานะครับ องค์ชิ้นฟักตามที่เราเรียก ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกมาตั้งแต่ต้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ องค์ชิ้นฟักนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ หนานะครับ หนามาก ลักษณะการปาด ก็เป็นบล็อกพิมพ์สำเร็จ เทมวลสาร แกะวางนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่คือองค์ชิ้นฟักนะครับ หนาผิดปกตินะครับอย่างนี้เกิดขึ้นจริงนะครับมีจริงนะครับ เราจะเห็น ก้อนเม็ดหยกนะครับ แล้วก็ผง พุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ องค์นี้ เราดูด้านข้างเราดูทุกมุมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เรียกว่าองค์พระปฐมองค์ราชาฤกษ์หมายถึงองค์แรกนะครับ องค์แรกที่จะเทมวลสารลงบล็อกพิมพ์นั้นๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เป็นองค์แรกของ 84,000 องค์นะครับ หาดูหาชมค่อนข้างยากนะครับเพื่อนๆลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูเนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อก้านมะลิแห้งเลยนะครับ ลักษณะนี้ เราก็มาดู ด้านหน้ากันอีกรอบนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ องค์พระปฐมองค์ราชาฤกษ์หมายถึงองค์แรก องค์เทียนชัยองค์เปิดเนตรนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถ้าอกถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ